สวัสดีครับพี่น้อง ก้อย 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 ก้อยขมๆครับผม แพรวาเราบ่กินนำ เราบ่กินดิบ เรางดกินดิบแล้ว ตัวไหน นึ่งข้าวใหม่ๆเมื่อกี้ แพรวาต้มไข่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เดี๋ยวแพรวาก็สิเข้าไปในบ้านอยู่ เข้าไปเฝ้าย่า เข้าไปอยู่กับย่า เนเน่อยู่พู้น ออกมาอาบน้ำ <laughs> มาอาบน้ำ มาล้างตัว มาคุยลาบนำกันแซ่บๆครับผม ฝากป้านวลซื้อ ขมอำลำ ถ้าบ่ขมก็ใส่สะเดา สะเดาตัวหน่อยบ่มักลวก ลวกแล้วมันหล่นแหม ลวกแล้วมันบ่ขมแหม ตัวหน่อยมักสดๆเลย ก้อยแหม โอ้ย ข้าวฮ้อนเด้อยู่นี่ คำนี้นะ ผักกาด กาดหินพร้อม คิดอยาก คิดอยาก แพรวาก็สิเข้าไปในบ้าน ผู้เฒ่าเนาะ เรื่องอากาศมันหนาวพร้อม บางครั้งตาหน่อยก็บ่ได้ถ่าย เห็นบ่ช่วงหลังๆมา แต่ว่าตาหน่อยก็เข้าไปซุมื้อล่ะ แพรวาก็เข้าไปซุมื้อล่ะ เข้าไปเล่นนำย่า นี่ บ่ว่ายามมื้อเช้ายามมื้อแลง พี่น้อง ลางคนก็อาจบ่ฮู้ว่า ตาหน่อยรู้ไหมว่าย่าไม่สบาย รู้ครับผม ก็ไปซุมื้อ นี่ก็ไปเล่นซุมื้อครับ อันลางเทื่อบ่ได้ถ่าย ลางเทื่อไปกินข้าวกินน้ำก็ไป ก็บ่ได้ถ่าย คือจั่งใดล่ะ อยากให้น้องบีถ่ายทางครอบครัวฝั่งพุ้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่พุ้นเนาะ ถ้าตาหน่อยไปถ่าย ก็หาว่าตาหน่อยไปแย่งน้องจั่งซี้ ตาหน่อยครับ แม่นบ่ล่ะ มันสิเฮ็ดให้บางคนที่บ่เข้าใจ คือมาแซะตาหน่อยอย่างเดียวแหม คือมาแซะอย่างเดียว คือสิเว้าให้ เว้าง่ายๆ คือสิเว้าให้ผิดกัน แต่ว่าตาหน่อยก็บ่ใส่ใจดอก ยุ ถ้าเป็นภาษาตะกร้อก็คือชง <laughs> ชงให้พี่น้องซังกัน ก็ง่ายครับ แต่ว่าตาหน่อยกับป้านวลบ่ได้ใส่ใจ บ่ได้ใส่ใจกับจุดนั้น คอมเมนต์ใดบ่ดีก็ขออนุญาตลบ เพื่อคนอื่นสิบ่เข้าใจผิดกับคนชง มันก็มีทั้งคนฮักและคนชังเฮา เฮ็ดหยังก็ผิดเด้ถ้าคนชัง เจ้าเชื่อข้อยบ่พี่น้อง เว้าง่ายๆเฮ็ดหยังก็บ่ถูกตา ข้อยกับญาติพี่น้องข้อยก็บ่ผิดกันหรอก แม่นสิชงจั่งใดก็บ่มีผิดกัน ข้อยบ่อยากเว้าข้อยขี้คร้านเว้า เว้าแล้วก็ต่อความยาวสาวความยืดแหมพี่น้อง เว้าเรื่องเงินข้อยมีแต่ยืมเอื้อยข้อย จนเมียข้อยห้าม <laughs> ข้อยบ่ได้เว้าเล่น ถามเมียข้อยโลด ติดหนี้ป้านวลจักบาทล่ะเฮ้ยว่าซั่น ยืมก็คือยืม ยืมข้อยก็ใช้เอื้อยข้อยคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าเมียข้อยบ่อยากให้ข้อยยืม แต่ว่าข้อยขอเงินเมียข้อยบ่ได้ ข้อยก็ต้องไปยืมเอื้อยข้อย <laughs> แม่นบ่ เว้าตรงตรง ข้อยบ่ไปยืมผู้อื่นดอก ข้อยยืมแต่เอื้อยข้อย เอื้อยข้อยก็ให้ยืม ถ้าเลามีหวา ถ้าเลาบ่มีเลาก็บ่ให้ กินยาหยังแม่ ยาเจ็บท้อง ก็ธรรมดาล่ะ
คืนนี้ กวดยากับอีแม่
เด้
ได้ยาอันเดียวกัน
อ๋อได้ยากรดไหลย้อนคือกันบ่
อืม ได้ยาตัวเดียวกันกินคือกัน
อืม ผมคิดอยาก เมียข่อยบ่กินดิบ เรากินดิบเด้อ บ่แม่นว่าหน้ากล้อง เราบ่กิน ลับหลังเด้ ลี้กินเด้ เราบ่กิน เรากินไข่ต้ม
ห่อต้มไข่ไปบ้านย่า
ตาหน่อยอยู่ผู้เดียวก็จักสิกินหยังเนาะ เพราะว่าลาวสิเข้าไปในบ้านแหม ก็เลยบอกลาวสั่งป้านวล พอดีป้านวลไปตลาด ซื้อลาบมาให้ข่อยแหน่ว่า ป้านวลเลยซื้อลาบมาให้ ฝากเพิ่น เอาก็ซื้อมาให้ลุงใดนำ ข่อยคิดอยาก ครับ
ว่าข่อยไปแล้วเด้
จ้า บ๊ายบาย เข้าไปในบ้าน ครับ อุ้ย อิ่ม ถุงจักบาทบุ 50 บาทเนาะพี่น้อง 50 60 บาทนี่ล่ะ ลาบบ้านเฮา ทางกรุงเทพฯจักบาทบุ ดูดน้ำมันรถแพรวาไว้ มาใส่รถเจ้าของ รถมอไซค์ตัวหน่อยมันสิหมด บ่แม่นหมดหรอบุ ตกเกะแต่เมื่อวานนี่ แซ่บคักพี่น้อง หมดพอดีล่ะ โดนๆ คิดอยาก สุดยอดครับ สวัสดีครับ